อ้าว วันนี้เป็นวันเกิดของใคร
นี่ของน้อง
ของน้องเหรอ น้องชื่ออะไร
ธนบดี
และอะไรอีก
สวัสดิ์วงศ์
ทรงสวัสดิ์วงศ์
ทรงสวัสดิ์วงศ์
เออ วันนี้เป็นวันเกิดของธนบดี ทรงสวัสดิ์วงศ์ วันที่เท่าไหร่
วันที่ 8
เดือน
มีนาคม
มีนาคม
แล้วบอกไอ้น้องว่า
เออ เอ้ย เอาร้องเพลงเลย วันเกิด
เดี๋ยวก่อนนะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
จะเป่าดับไหมก่อน
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เป่าเลย
อธิษฐานก่อนลูก อธิษฐานก่อน เอ๊ะ อธิษฐานให้ตัวเองอ่ะ ตัวเองอยากได้อะไร อธิษฐานเนี่ย
ขอให้มันก็ได้ iPhone เร็วนะ
หลับตา
หลับตาแล้วก็อธิษฐาน อยากได้ iPhone ใหม่
โอเค อยากได้ iPhone เป่าเลย
ลุกขึ้นมาเป่าสูงๆ ก็ได้มา พี่นา
อันนี้ของน้อง จะเป่าด้วยไหม
เป่าไม่ดับพวกกูด้วย
เดี๋ยวช่วยเป่าพี่นา
เออ ช่วยให้น้อง ให้น้องเป่าเอง เป่าเอง เป่าเอง เป่าช่วย ช่วยเป่าเลย เร็วๆ
ให้น้อง หนึ่งสองพันแล้ว ให้น้องเร็ว แล้วหนึ่งอัน ให้น้องเป่าเอง ให้น้องเป่าเอง แล้วไป
เออ ไปแล้ว เป่าติดอีก
ทำยังไงอะ
เออ น้อง โอ้ย อย่าเป่า น้อง เร็วไหมน้องเนี่ย น้อง น้อง เดี๋ยวน้องช่วยเป่า โอเค
ไหนนกเป่ามือ
ควันแม่ง
เย้ โอเค โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว
โอเค อ้าว เอาติดอีก
มันยังไม่หนุ่มเหมือนเดิมอ่ะ
น้ำเป่าเลย
ป๊าป๊าช่วยเป่าหน่อย มันดับแล้วเลยอ่ะ
เป่าไว้
เทียนพวกนี้ พวกเทียนที่เป่าไม่ดับไง
โอเค โอเค เอา